สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีข่าวดีสิบอกครับวันนี้
<laughs> มีข่าวดีจะบอกนะคะ
ให้ทายครับว่าข่าวดีหยังน้อ
<laughs> ข่าวดีอะไร
ว่า
ฮะ
สร้างรายได้จาก YouTube เราได้แล้วนะครับทุกคน
ได้แล้วนะคะ เงินเข้าแล้วนะคะ
แต่เรายังไม่บอกนะครับ ว่าเข้ากี่บาทเดี๋ยวตอนเย็น
ว่าได้
ตอนเย็นเดี๋ยวบ่าวพี่จะเฉลยนะครับ
สาวเจนก็เพิ่งไปเช็คบึงนะคะ เพิ่งไปเช็คดู <laughs> เมื่อเช้าเพิ่งเช็คดูเมื่อกี้นี่ค่ะ มันเข้าแล้วนะคะ
ก็
ขอต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ เอฟซี
เอฟ ซีทุกคนนะ
ทุกๆคนเลยครับที่
เนาะที่สนับสนุนพวกเรานะคะ
สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
จ้ะจน
พวกเรา
จ้ะจนเราได้เงินจาก YouTube แล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณ F เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ที่คอยสนับสนุนเราเนาะ
แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ไม่ข้ามโฆษณาพวกเรา
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็หายสงสัยแล้วนะครับทุกคนว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ได้สักทีได้แล้วนะครับ เดี๋ยว
ได้แล้วนะคะ
ตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้
ว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ
อันนี้มาอันบอกให้ดีใจก่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเฉลยนะครับ ว่าเราได้กี่บาท
ใช่ค่ะ
เป็นคลิปๆไปครับ
จ้ะเดี๋ยวดีใจมากเลยเนาะ <laughs> ว่าพี่
ฟันถึงเลขรางวัลที่หนึ่งครับ
ว่าพี่กัน
ว่าพี่ รุ่นคือกันครับว่าโอ้ยสิได้ยามใดน้อ <laughs> สิได้ยามใดน้ออยู่
สิได้ สิได้อยู่บ่เนาะสาวเจนกัไปอหยังก็ search search เบิ่งค่ะค้นหาว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งอันนี้เนาะตอนแรกนะแล้วก็ต้องทำยังไงนะคะสาวเจนก็
เดือนแรกก็บ่าวพี่บอกไปเลยครับ โอเคครับ เดือนแรก
เดือนแรก
ถือว่า
ถือว่าโอเคนะคะ
โอเคเลยครับ
ถือว่าได้ อันนี้อยู่พอสมควรเนาะ <laughs>
เดี๋ยวลุ้นกันครับ
จ้ะแล้วก็จักเดือนฮะแล้วเราเฮ็ดช่อง YouTube นะเดือนกันยา เดือนกันยาสองสามสองสามเดือนสองเดือนกว่าเนาะเกือบฮอดสามเดือน
ครับ
อ้าสาวเจนก็ดีใจนะคะ
มีเซอร์ไพรส์ครับ มีเซอร์ไพรส์
<laughs>
คุยใครไม่ได้
สาวเจนก็ดีใจนะคะ ดีใจมากเลย เหมือนฝันเลยค่ะ เกินคาด เกินความคาดหมายนะคะ เหมือนฝันจ้ะเราไม่คิดว่าเราจะได้เยอะ ไม่เยอะหรอกค่ะ มันก็ได้พอสมควรนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณาของเรานะคะ คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนพวกเราบ่าวพี่สาวเจนตลอดเวลาเลยค่ะ ตลอดมาเลยนะคะจ้ะสาวเจนก็ขอบคุณนะคะ ซึ้งหลายๆค่ะซึ้งหลายๆ <laughs> โอ้ยสาวเจนก็ดีใจค่ะ ดีใจจนพูดไม่ถูกเลย <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าเราจะทำช่องทำช่องแค่สองสามเดือนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ สาวเจนก็ดีใจแฮงค่ะ ก็จะมาถึงวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ อ่า ไม่ว่าจะขายของนะคะ คอยสนับสนุนพวกเรา คอยให้ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดเวลานะคะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วสาวเจนก็ดีใจแฮงค่ะ ได้เงินจาก YouTube แล้ว ที่แรกน่ะสาวเจนคิดว่า สงสัยอยู่ค่ะ อืม บ่าวพี่บ่ บ่าวพี่ข้าม ข้ามอิหยังไปน้อ คือบ่ได้เงินจักเทื่อหั้นนะจ๊ะ สาวเจนก็เปิดช่อง YouTube เบิ่ง เปิดช่อง YouTube เบิ่งค้นหา ค้น ค้นหาเลยนะคะ สาวเจนค้นหา ค้นหาก็มันสิมีอิหยังเกาะ มีชำระ มีการชำระเงิน ชำระเงิน ชำระเงินก็ต้องมีอิหยังเกาะ หมายเลขบัญชีของเรา ชื่อ ชื่อ ชื่อสมุดบัญชี ชื่ออิหยังหั้นนะค่ะ สาวเจนก็ โอ้ ไปค้นหา ค้นหากว่าสิอันนี้ค่ะ กว่าสิได้จ้ะ เงิน YouTube ก็ <sighs> ดีใจค่ะ ดีใจแฮง ต้องคอยติดตามคลิป คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ สาวเจนก็อุบอิบไว้ก่อนค่ะ บ่ บ่บอกตอนนี้ค่ะ อุบอิบไว้ ตอนเย็นสาวเจนก็สิบอกให้ดูค่ะ ตอนนี้ก็อุบอิบไว้ก่อนนะคะ ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนนะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสาวเจนบ่าวพี ให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวเจนก็ลาไปก่อนนะคะ ไปขายของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า